วันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด โทมัส เอวา เอดิสัน หนึ่งในนักประดิษฐ์ผู้มีชื่อเสียงมากที่สุดของสหรัฐ ได้เสียชีวิตลงที่บ้านพักของเขาในรัฐนิวเจอร์ซีย์ จากภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน ขณะที่เขามีอายุได้ แปดสิบสี่ ปี ก่อนที่เอดิสันจะเสียชีวิต เฮนรี่ ฟอร์ด ซึ่งเป็นชายผู้ก่อตั้งรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ด และก็เป็นผู้ที่มองเอดิสันในฐานะไอดอลของเขา ก็ได้เดินทางมาที่บ้านพักของเอดิสัน ฟอร์ดได้ขอร้องให้ชาลส์ เอดิสัน ซึ่งเป็นลูกชายของเอดิสัน นำหลอดทดลองหลอดหนึ่งนำไปไว้ใกล้ๆกับปากของเอดิสัน นั่นก็เป็นเพราะว่าฟอร์ดต้องการเก็บลมหายใจสุดท้ายของเอดิสันเอาไว้นั่นเอง หลังจากนั้นหลอดทดลองนี้ก็ถูกปิดผนึกโดยขี้ผึ้งพาราฟิน ปัจจุบันหลอดทดลองที่บรรจุลมหายใจสุดท้ายของเอดิสันถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เฮนรี่ฟอร์ดในเมืองดีทรอยต์ แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าลมหายใจของเอดิสันจะยังอยู่ในหลอดทดลองนี้หรือเปล่า